จัด
อ้าวคุณหมอคุณหมอผ่าท้องเด็กเหรอคะ โอ้คนนั้นเขาจะคลอดลูกแล้วเหรอคะ คุณหมอไม่เปิดอะไรคะคุณหมอไม่เปิดอะไรคะ คุณหมอ โอ้ยคุณหมอเบ่งเบ่งโอ้ยลูกออกมาแล้ว
ยิงได้
เอาคุณหมอเย็บแผลให้เขาหน่อยดิเย็บแผลให้เขาหน่อย อ้าวเย็บแผลไม่ตัดหัว คุณหมอ คุณหมอ เอาแต่ท้องใหม่แต่ท้องใหม่เร็วเดี๋ยวให้คุณหมอรักษา
ไม่ชอบ
ว้าย
เอาให้ยายแต่คอดเอาให้ยายจะท้องเยอะ
เอาคุณหมอยิ้มหน่อยคุณหมอยิ้มหน่อยคุณหมอชูสองนิ้วคุณหมอพูดเพราะๆได้เลยคุณหมอพูดว่าอะไร คนป่วยค่ะพูดดิเอาพี่มิ้นคนป่วยขาพูดยังไง
คุณป่วยคะนอนโรงพยาบาลไว้จะหาอยู่ที่ไหน ฉันจะคลอดแล้วนะ
เอาไปร้องเพลงให้ฟังเธอไปอีกร้องเพลงร้องเพลงอะไรจะไปเรียนร้องเพลงเอาร้องให้ฟังก่อนเต้นด้วย
คนไข้ขาไป
ไม่ใช่ร้องเพลงร้องเพลง
นอนโรงพยาบาลฉัน หาอยู่ในฉันมานอนโรงพยาบาลที่ไหนไหนไหน
เต้นหมุนหมุนเต้นหมุนหมุน คุณหมอขา
กัด
คุณหมอทำอะไรอ๋อคุณหมอตัดตัดตุ๊กแกเหรอ
กัดเตะ
คุณหมอรักษาตุ๊กแกเหรอคุณหมอตุ๊กแกเป็นอะไรคะ
นี้
เหรอ
รู้สึกลูกดิ้นยังเลย รู้สึกลูกดิ้นอ่ะ
หาหมอ
เหรอ
นี่หมา ฮะ
หมอยิ้มหวานก่อน
หมา
หมอยิ้มหวานใส่กล้องก่อนเดี๋ยวทำน้องแรงเอาหมอยิ้มหวานก่อนหมอยิ้มหวานแยกเขี้ยว
หมา นี่
หมอแยกเขี้ยวทำไงลูก หมอทำหน้ากลัว
รักคิวนะจ๊ะ
ทำหน้ากลัวทำไงหมอ
อ๊อกอ๊อก อ๊อกอ๊อกอ๊อก
ในท่อง เอ บี ซี ให้ยายฟังดิ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
กอไก่ล่ะคะ
Now I know I A B C. Next try one two three with me.
กอไก่ล่ะกอไก่ อ่ะหนึ่งถึงหนึ่งถึงยี่สิบอ่ะ ได้ไหมหนึ่งถึงยี่สิบไปเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วนั้นเนี่ย
อนุบาล
อนุบาลอะไร
อืม
อ่ะคนนี้ล่ะ เอ บี ซี ได้ยัง เอาพูดชื่อชื่อตัวเองชื่อเด็กหญิงอะไร
ชื่อเด็กหญิง
สวัสดีก่อนเดินออกมาเดินออกมาแล้วก็สวัสดีบอกชื่อตัวเองด้วยว่าชื่อเด็กหญิงอะไรชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
มาลิน มาลิน
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
มาลินนี่
มารีบ๊ายบายมารีบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
B C D E F G H I J K L M N O P หนูอยากไปบ้านปู่
ฮะ